สวัสดีค่ะ ชื่อเปเป้นะคะ ชอบมางาน YWCA เพราะว่าเป็นงานงานท่านทูตอ่าฮะจัดงานการกุศล แล้วชอบผลิตภัณฑ์แบบแต่ละบูธที่แบบชอบมาขายแบบมาออกร้านนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าที่ดีมาก ติดใจมาตั้งแต่ปีแรกจนปีสุดท้ายค่ะ รู้จักเพราะว่าเคยพาลูกตอนเด็กๆอะค่ะมีลูกสามคน พาไปออกค่ายที่ YWCA อยู่ตรงสาทรก่อนอื่นเลยเนี่ยวันนี้เนี่ยเข้ามาครั้งแรกเลยก็ไปเจอถั่ววอลนัทซึ่งจะแบบมาซื้อทุกปีเจ้านี้ แล้วก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์ พวกเอ่อครีมทาผิว พวกครีมอาบน้ำพวกทำความสะอาด แล้วที่สำคัญขาดไม่ได้เลยต้องมาชิมไวน์ไวน์คอลเลกชันนี่แบบมีไวน์ของชิลีที่ซื้อไปวันนี้หมดไป สามหมื่น แล้วก็เบี้ยบ้ายรายทางก็ซื้อซื้อร้านนู้นร้านนี้ไปของอาร์เจนตินาก็ซื้อไวน์อาร์เจนตินาด้วย แล้วก็มีเนื้อด้วยนะคะ เนื้อของอาร์เจน เนื้อของออสเตรเลียเนี่ยชอบมาก แล้วพวกลูกเกดแล้วพวกขนม พวกช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยกรี๊ดตลอดเวลาทุกร้านซื้อหมด ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาช็อปของดีๆ ก็ต้องมางานนี้นะคะ ขอแนะนำนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยมาให้มาแล้วจะติดใจนะคะ มีงานจะมีวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเก้า แล้วอีกอย่างหนึ่งจะมีของใช้ภายในบ้าน แล้วก็พวกของพวกบริโภค พวกอาหารการกิน แบบเป็นของดีๆ ต่างนานาชาติทั้งนั้นเลย แล้วก็มีไวน์ไส้กรอกเยอรมัน แล้วก็รับรองได้ว่าแบบถูกใจแน่นอน ขอบคุณค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย